ชะตาของท่านที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะครับผมเริ่มต้นที่คุณผู้ชมที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ดวงชะตาของคนวันอาทิตย์นั้นนะครับในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับโอ้โหได้ดาวอาทิตย์จริงๆด้วยดูสินะครับ ผมเตือนไว้นิดหนึ่งนะครับดวงชะตาของคนวันอาทิตย์ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คนที่เกิดวันอาทิตย์ระมัดระวังในเรื่องของสายตาความดันโลหิตนะครับและก็กระเพาะอาหารอาจจะได้ข่าวที่ไม่ค่อยสบายใจมีดวงเดินทางเร่งด่วนนะครับถ้าไม่เดินทางก็จะมีคนมาหาคนวันอาทิตย์นะถ้าไม่เดินทางก็จะมีคนมาหานะครับมีหลายท่านที่กำลังติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศมีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศแต่จะต้องติดขัดก่อนแก้ไขปัญหาก่อนแล้วถึงจะได้ไปในเรื่องของการเงินมีดวงที่จะต้องใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะซ่อมแซมซื้อเปลี่ยนมือหรือจะขายก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าขายก็ไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดซ่อมแซมนี่ชัวร์แน่นอนเพราะคุณมีดวงจะต้องเสียเงินค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางหรือยานพาหนะนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเลขเด่นเลขมงคลของคนวันอาทิตย์คือเลขหนึ่ง เก้า ห้าและก็เจ็ด ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันจันทร์ดวงคนวันจันทร์ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมครับได้ไพ่พระและไพ่อัศวินถือเหรียญครับหน้าที่การงานยังดำรงไปตามปกติครับนะครับมีโอกาสในเรื่องของการค้าการขายที่จะมีลูกค้ามากขึ้นนะครับ แต่ว่าเมื่อมีรายได้เข้ามามียอดขายเข้ามานะครับก็รายจ่ายก็รออยู่เช่นเดียวกันนะครับคนวันจันทร์ในวันจันทร์หน้านี้นะครับเหตุการณ์ในเรื่องของการทำงานยังปกติดีอยู่นะครับสิ่งที่ไม่ค่อยสบายใจก็เกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานบริวารหรือคนในบ้านนั่นแหละ แฟนหรือลูกอาจจะทำให้คุณไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นักนะครับตอนเย็นๆมีดวงเสียเงินนะฮะดูตรวจตาเรื่องล้อรถยางรถนะครับให้ดีไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมีปัญหานะครับ <coughs> เลขที่ถูกโฉลกสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ คือเลขห้า แล้วก็เลขห้าอ้าวห้าเบิ้ลซะอีกนะครับประมาณนั้นนะครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันอังคารดวงคนวันอังคารได้อัศวินถือถ้วยแล้วก็ไพ่สี่ถ้วยครับเหตุการณ์ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมค่อนข้างราบเรียบนะครับต่างๆงานอาจจะทำให้คุณขี้เกียจนะครับเงินก็งั้นๆแหละผมว่าคุณต้องขยันมากขึ้นแล้วแหละเพราะดวงนี้มันจะหมายถึงการที่คนวันอังคารค่อนข้างเซ็งเบื่อเบื่อหน่ายกับกิจวัตรประจำวันนะครับแนะนำให้เดินทางนะครับแล้วก็ตั้งใจทำงานสักนิดหนึ่งนะครับนะครับช่วงบ่ายๆเย็นๆการค้าการขายก็จะเริ่มดีขึ้นตามลำดับระมัดระวังปวดท้องครับคนวันอังคารนะครับไม่ว่าจะเป็นท้องกระเพาะอาหารหรือมดลูกก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะปวดท้องกับปวดหลังนะครับนะครับวิธีแก้เคล็ดของคนวันอังคารก็คือให้ไปขูดหินปูนหรือตรวจสุขภาพฟันซะหน่อยนะครับจะดีมากๆเลยนะครับ คนวันอังคารเลขถูกโฉลกของคุณคือเลขสี่แล้วก็สี่นะฮะเลขสี่ถูกโฉลกนะต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันพุธครับคนวันพุธนะครับในวันจันทร์ที่ยี่สิบสามพฤษภาคมนี้นะครับโอ้โห มีการเดินทางแบบเร่งด่วนนะครับไม่ว่าจะไป ติดต่องานที่หน่วยราชการหรือไปโรงพยาบาลหรือไปโรงพักก็แล้วแต่นะครับคนวันพุธนี่รู้สึกว่าหงุดหงิดใจเหลือเกินนะครับมีโอกาสที่จะมีปัญหากับผู้ร่วมงานได้เพราะว่าไพ่ห้าไม้เท้าแปลว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกถ้าไม่ข่มอารมณ์ไว้มีเรื่องแน่นอนนะครับคนวันพุธอาจจะต้องเถียงกับผู้ร่วมงานนะครับหรือใช้อารมณ์กับผู้ร่วมงานต้องระมัดระวังครับถ้ากลางคืนไปนั่งรับประทานอาหารที่ไหนก็ต้องเหลียวซ้ายแลขวาระวังโจรให้ดีนะครับคนวันอาทิตย์เอ่อขออภัยคนวันพุธควรจะเก็บเนื้อเก็บตัวสักหน่อยในวันจันทร์ที่ยี่สิบสามพฤษภาคมเลขที่ถูกโฉลกคือเลขห้าเช่นเดียวกันครับ โชคไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นักระวังเรื่องอารมณ์กับเรื่องปากครับคำพูดนะต่อไปครับคนวันพฤหัสครับ คนวันพฤหัสในวันจันทร์ที่ยี่สิบสามพฤษภาคมนั้นได้ไพ่เดวิลแล้วก็สองดาบครับต้องบอกว่า ในวันจันทร์ที่ยี่สิบสามนี้คนพฤหัสต้องใจเย็นๆนะครับอันนี้เวลาไพ่ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันจะหมายถึงว่าอยากได้ อยากได้อยากมีหรืออยากซื้อของที่ไม่จำเป็นเช่นอะไรโทรศัพท์แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ ทีวีเครื่องใช้ไฟฟ้าสองดาบแปลว่าการสื่อสารแปลว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ที่ที่ไม่แนะนำเพราะว่าบางทีบางของเก่ายังใช้ได้อยู่ก็ควรใช้คนพฤหัสจะรู้สึกว่าอยากซื้อนู่นซื้อนี่นะครับควรจะเก็บเงินสดไว้ก่อนนะครับในระยะนี้ไม่ควรซื้อเป็นอย่างยิ่งนะฮะยกเว้นของคุณชำรุดก็ระวังนิดหนึ่งทำไมถึงไม่ค่อยไม่อยากให้ซื้อในช่วงวันจันทร์นี้ ในช่วงนี้เพราะว่าคุณจะได้ของมีตำหนินั่นเองนะครับการสื่อสารการติดต่อการโอนเงินนะครับระวังข้อผิดพลาดตรวจตราให้รอบคอบโดยเฉพาะการเงินโอนเงินผ่านมือถือคนวันพฤหัสต้องตรวจสอบก่อนการซื้อขายหรือการทำธุรกรรมทางการเงินที่ใช้ระบบออนไลน์ต้องตรวจสอบหมายเลขบัญชีและระวังไวรัสระวังโดนแฮ็กข้อมูลต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับการติดต่อกับลูกค้าถ้าคุณใจร้อนจะก่อให้เกิดปัญหาได้นะครับจะสูญเสียลูกค้าไปดังนั้นคนพฤหัสจะต้องใจเย็นๆแล้วก็พูดหวานๆพูดเพราะๆกับคนรักและลูกค้าจะแก้ปัญหาได้ครับต่อไปครับเดี๋ยวก่อนเลขของคนพฤหัสคือเลขหนึ่ง ห้าแล้วก็สองครับนะครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์ครับ คนวันศุกร์นะครับได้ไพ่สามเหรียญและแปดเหรียญเหมาะมากสำหรับการค้าการขายโดยเฉพาะคนที่เปิดร้านขายของหรือค้าขายรายวันนะครับหรือค้าขายออนไลน์หรือรอเงินจากธนาคารรอเงินทุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนเข้ามาการค้าขายในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ดีสำหรับคนวันศุกร์ครับลูกค้าตรึมได้เงินใช้นะครับโอ้โหคนที่ทำงานประจำก็จะได้เงินพิเศษด้วยการค้าการขายดีนะฮะเงินสะพัดนะครับรักษาลูกค้าไว้เป็นช่วงที่คุณจะได้เริ่มได้กำไรและมีกำลังใจ ที่จะนำเงินที่ได้ไปใช้จ่ายได้อย่างมีความสุขครับดังนั้นถือว่าเป็นวันที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องความรักโดยเฉพาะเรื่องเงินเน้นไปตรงนี้นะครับเลขเด่นเลขถูกโฉลกสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์คือเลขสามและแปดครับ สุดท้ายครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์ คนวันเสาร์ในวันจันทร์ที่ยี่สิบสามพฤษภาคมนะครับได้ไพ่สิบดาบกับหนึ่งถ้วยไพ่ดีไพ่เสียไม่ดีกับไพ่ดีมาอยู่ติดกันขยายความได้ว่าคนวันเสาร์ นะครับต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเป็นหลักนะครับสุขภาพเป็นเกณฑ์นะฮะโดยเฉพาะสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับโรคประจำตัวโรคความดันโลหิตโรคเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกเส้นเอ็นหรือโรคร้ายที่เคยเป็นแต่ถ้าถามว่าเป็นคนวันเสาร์ก็จะดีขึ้นนะครับระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยหรือปวดหลังนะครับระวังความรักเป็นพิษความรักมีปัญหาโดยเฉพาะคนที่รักซ้อนรักแทรกรักซ้อนนะครับจะเห็นผิดเป็นชอบได้ง่ายคนวันเสาร์งานหนักงานเหนื่อยนะครับนอนหัวค่ำในวันจันทร์จะดีจะมีผลต่อตับไตกระเพาะอาหารของคุณในการทำงานนะครับควรนอนประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มอย่าให้นอนดึกจนเกินไปไม่งั้นแล้วร่างกายจะทรุดโทรมได้ไม่มีโอกาสได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอครับแล้วก็บอกได้เลยว่าในวันจันทร์ที่ยี่สิบสามพฤษภาคมนั้นรักษาสุขภาพเป็นหลักครับ นะครับเรื่องอื่นเป็นเรื่องรองครับเลขถูกโฉลกสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์คือเลขหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์มีแค่นี้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือดวงของคุณ ใน วันจันทร์ที่ยี่สิบสามพฤษภาคมครับคุณสามารถติดตามฟังดวง เป็นไกด์ไลน์ชีวิตแบบนี้นะครับในรายการพราวพยากรณ์ได้ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ครับ